โอ้โห โคตรใหญ่ box set สวยอะ แต่ต้องไว้ก่อนก็ได้ มา ลุ้นมาก นี่นะข้างในก็จะแถมขนมมาหนึ่งห่อ แล้วก็ ซองการ์ด อันนี้ก็คือโปสการ์ดนะครับ นี่ โปสการ์ด ไม่อยากแกะให้ดูอ่ะ เพราะว่า ถ้าแกะแล้วมันต้องแบบ เนี่ย ใหญ่มาก จะเก็บไว้นะ เก็บไว้เป็นที่ระลึก อันสุดท้ายก็เป็น ที่อยากได้ที่สุดนะ สมุดใส่การ์ด นี่ข้างหลังก็จะบอกหมดเลย การ์ด นี่ มีหมุดแล้วนะรอบนี้ <laughs> เก็บไว้ เก็บไว้ สวย มา เรามาเปิดอันนี้กันดีกว่า มาลุ้นดีว่าจะได้อะไร มา ใบแรก โอ้ สวยนะครับ ซามัสกับโกคู ใบที่สองเป็น เวจิต้ากับ คา คาบาเหรอ ก็ งูกุนกับบิลุส โกคูกับบิลุสนะครับ แล้วก็ เฮ้ย อะไรเนี่ย โกฮังกับโกคูเหรอ ใบสุดท้าย พิกโกโลฟิเซอร์นะ ก็ได้ประมาณนี้นะครับ โอ้ถือว่า แจ่มโบ๊ะ สวยนะ ห้าใบนะครับ